นะครับผมออกแบบมาพิเศษครับผม ก็เป็นเจ้าที่นิยมในการทำไร่อ้อยของเรานะครับ สยามอิควิปเมนต์ไทย นี่แหละครับผมมาดูประสิทธิภาพด้วยกันครับ สังเกตครับใช้ขนาดหัวเล็กนะครับ แบบนี้จริงๆครับผมอ้อยลำใหญ่ๆนะครับผม ครับนี่เห็นสภาพเลย ครับ เห็นไหมครับ สายก็ล้มเลยนะครับนี่คือแบบอ้อยใหม่ๆนะครับล้มได้ครับ ผมยังไม่ได้สางนะครับนี่ครับ นี่สางเรียบร้อยแล้วนะครับสางใบเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าสายมันขึ้นนะครับ ใช้ลักษณะนี้เลยครับพี่น้องแล้วก็ล้มไปเลย ล้มไปแบบนี้เลยนะครับผม นี่ครับเห็นร่องรอยไหมครับ ใช้แบบไม่ได้สางใบอ้อยนะครับ